ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ หลักนะคะในการวิเคราะห์อายุการเก็บเนี่ย การวิเคราะห์อายุการเก็บของอาหารนะคะ เราก็จะมีการพิจารณาถึงปัจจัยที่เป็นขั้นแรกนะคะ ขั้น primary นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นขั้นสองก็ได้นะคะ ขั้น secondary นะคะ ที่มีผลให้อาหารเนี่ยเกิดการเสื่อมเสีย จากนั้นเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์หาจุดวิกฤต นะคะ ที่ส่งผลให้คุณภาพอาหารเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเมื่อเราจะมาวิเคราะห์ ถึงอายุการเก็บของผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆ เราก็จะต้องมาดูนะคะว่า เอ๊ะ แล้วอาหารนี้เนี่ย ควรจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อย่างที่บอกไปบาง บางชนิดก็เป็นเรื่องของกลิ่นนะคะ เกิดกลิ่นหืน บางชนิดก็เป็นเรื่องของความข้นหนืด นะคะ บางชนิดก็เป็นเรื่องของการเกิดฟองแก๊สนะคะ หรือบางชนิดแค่มีตะกอนเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่า เอ่อ อายุการเก็บเนี่ย หมดลงแล้วนะคะ แล้วก็ควรจะต้องทำการกำจัดอาหารนั้นเนี่ยทิ้งไปไม่ควรบริโภค ส่วนวิธีนะคะที่ใช้ในการทดสอบ ก็ถ้าใช้วิธีการในเบื้องต้นก็นิยมใช้การทดสอบทางประสาทสัมผัสในการประเมินอายุการเก็บ โดยการใช้ประสาทสัมผัสเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีความละเอียดอ่อนนะคะ ผู้ที่ทดสอบทางประสาทสัมผัสเนี่ยก็จะต้องมีความพร้อมของร่างกายในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่ากำลังไม่สบายนะคะ แล้วก็ป่วยอยู่เนี่ยจะมาทำการประเมิน อายุการเก็บของอาหารด้วยวิธีการ ทดสอบทางประสาทสัมผัสที่เราเรียกว่า sensory test และกลุ่มผู้ทดสอบ ก็จะมีทั้งกลุ่มที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนในการชิมนะคะ หรือ ผ่านการฝึกฝนนะคะ จนเป็นผู้เชี่ยวชาญมาแล้วในการทดสอบการชิม นะคะ อันนี้เนี่ยก็ ก็มีการ แบ่งกลุ่มกันอยู่เหมือนกัน แล้วเวลาเราทดสอบผลิตภัณฑ์อาหารที่ อยู่ในขั้นตอนของการประเมินอายุการเก็บ นะคะ ถ้าเป็นขั้นตอนประเมินอายุการเก็บที่มีโอกาสเสี่ยงต่อ การที่เราจะไปทานอาหาร หรือสัมผัสอาหารที่มีปริมาณจุลินทรีย์นะคะในจำนวนมาก ก็จะใช้วิธีการที่ไม่เสี่ยงต่อผู้ทดสอบ เช่นไม่ใช้การชิม ไม่ใช้การดมนะคะ หรือไม่ใช้วิธีการที่จะต้องนำอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในร่างกายหรือเข้าใกล้ร่างกาย เพราะในบางอย่างอย่างอาหารถ้าเกิดมีส่วนของสปอร์ของรานะคะ แล้วเราใช้วิธีการดมหรือว่าหยิบขึ้นมาสังเกตใกล้ๆเนี่ย ซึ่งมันอาจจะใกล้กับ จมูกที่เราใช้ในการหายใจเข้าออกเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีผลต่อการที่จะได้รับสปอร์ของจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ อันนี้ก็จะมีวิธีการที่เหมาะสมกับช่วงของอายุการเก็บที่แตกต่างกัน เป็นช่วงต้น ช่วงกลาง หรือว่าช่วงปลายนะคะ โดยที่การวิเคราะห์นะคะ ก็จะมีการวิเคราะห์ทดสอบหาจุดวิกฤต ทดสอบทางประสาทสัมผัสนะคะ โดยที่จะต้องไม่เป็นอันตรายต่อผู้ทดสอบ แล้วก็วิเคราะห์หาอัตราการเสื่อมเสีย นะคะ แล้วก็มีการกำหนดอายุการเก็บโดยการระบุเอาไว้นะคะ ก็จะต้องระบุไว้ให้กับผู้บริโภคนะคะ ได้รู้นะคะ ว่าผลิตภัณฑ์อาหารตัวนี้เนี่ยมีอายุการเก็บเท่าไหร่ ถ้ากินนอกเหนือจากนี้อาจจะเสี่ยงนะ อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะได้รับจุลินทรีย์ที่อาจจะก่อให้เกิดโรคกับผู้บริโภคนะคะ โดยที่ปริมาณจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีจำนวนมาก มากพอที่เมื่อเราทานอาหาร เข้าไปนะคะ หรือผลิตภัณฑ์อาหารตัวนั้นเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดอาการลักษณะผิดปกติขึ้นได้นะคะ โดยอัตรานะคะการเสื่อมเสียเนี่ยเขาก็จะมีการวิเคราะห์นะคะ โดยก็จะมีการดูนะคะจาก ปัจจัยคุณภาพนะคะ แล้วก็เทียบกันกับระยะเวลาในการเก็บ โดยที่เราจะ เอ่อ เข้าใจคอนเซปต์อยู่แล้วนะคะว่าอาหารเนี่ยยิ่งเก็บนานนะคะคุณภาพก็จะลดลงตามระยะเวลาในการเก็บ อันนี้ก็เป็นหลักการโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะคิดว่าทุกคนก็เข้าใจดี แม้ว่าเราจะใช้ตู้เย็นนะคะในการเก็บรักษาอาหาร แต่ตู้เย็นเนี่ยไม่ได้เป็นอุปกรณ์วิเศษนะคะไม่ว่าจะใน ในบางบ้านนะคะก็จะบอกว่าเมื่อเราซื้ออาหารมาแล้วเราเก็บในตู้เย็นทุกอย่างอยู่ได้นะคะอยู่ได้ หลายวันนะคะอยู่ได้จนเราลืมไปแล้วว่าเราซื้อมาแต่วันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะแต่เมื่ออยู่ในตู้เย็นเนี่ย สามารถที่จะหยิบมาบริโภคได้ ก็มีหลายก็มีหลายหลายบ้านนะคะที่คิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วนะคะการที่เราซื้ออาหารมาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะนานๆเข้าเนี่ยคุณภาพของอาหารเนี่ยเขาก็จะลดลงตามระยะเวลาในการเก็บ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอาหารที่เราซื้อมาเนี่ย ยังมีจุลินทรีย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ จุลินทรีย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในอาหารส่วนใหญ่จะเป็นจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคในอาหาร แล้วก็ทำให้อาหารเกิดการเน่าเสีย ถ้ายิ่ง เก็บไว้นานจุลินทรีย์ก็มีโอกาสในการเพิ่มจำนวน แล้วก็ ทำให้อาหารนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเสื่อมเสีย โดยที่ในบางครั้งเนี่ย เวลาเราซื้ออาหารมาบริโภค อาหารบางชนิดก่อนบริโภค จะต้องเอาไปอุ่น หรืออาจจะเอาไปให้ความร้อนอาจจะเอาไปปรุงนะคะ หรืออาหารบางชนิดก็สามารถที่จะ บริโภคทั้งแบบนั้นได้เลยอย่างถ้าเป็น นมพาสเจอไรส์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงจะไม่เอาไปอุ่นก่อนที่จะมาบริโภคใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นในส่วนของอาหารสำเร็จนะคะอย่างเป็นแกงนะคะเป็นกับข้าว หรือเป็นในส่วนของ ไข่สด นะคะผักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปแปรรูปก่อนที่จะมาบริโภคใช่ไหมคะอันนี้ก็ ผ่าน กระบวนการล้างลดจำนวนจุลินทรีย์กระบวนการให้ความร้อนฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ไปได้ส่วนหนึ่งกว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็ช่วยในการทำให้ปริมาณจุลินทรีย์เขาลดลงไม่เป็นผลต่อร่างกายเราแล้วนะคะอันอันนี้ก็ก็มีความแตกต่างกันของชนิดอาหารนะคะ โดยที่เราจะเห็นนะคะว่ากราฟตัวนี้เราก็จะเจอกันบ่อยนะคะเพราะว่ากราฟตัวนี้เนี่ยช่วยที่จะอธิบายให้เราเข้าใจได้ว่าระยะเวลาเนี่ยของอาหาร นะคะที่ที่อยู่ได้ น้อยบ้างนะคะอยู่ได้ยาวนานบ้างเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็เป็นเพราะว่าปัจจัยในตัวของอาหารตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องของปริมาณน้ำอิสระในอาหารหรือ water activity นะคะก็คือแกน X เนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของปริมาณน้ำ ที่อยู่ในอาหารที่จุลินทรีย์เนี่ยสามารถนำแล้วก็ดึงเนี่ยเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ หรือถ้ามีจุลินทรีย์เจริญเติบโตขึ้นอาหารแห้งเกิดการเน่าเสีย ก็จะมักพบกับจุลินทรีย์ที่ชอบ เอ่อสภาวะที่น้ำน้อยๆเช่นพวกรานะคะตัวนี้เราก็จะเห็นว่าอาหารแห้งส่วนใหญ่ถ้าจะเน่าเสียก็จะเน่าเสีย ที่มีลักษณะของราเกิดขึ้น นะคะ ก็จะพบว่าในช่วงที่ เอ ดับเบิลยู นะคะสูงสูง เอ ดับเบิลยู เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะคะยิ่งเข้าใกล้หนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าเป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำอิสระในอาหารเนี่ยเยอะมักจะเป็นในกลุ่มของอาหารสด นะคะอาหารที่มีปริมาณน้ำเยอะๆเราก็จะเห็นว่าช่วง เอ ดับเบิลยู ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง จะมีเส้นที่ ดูแล้วเนี่ยมีกราฟนะคะที่พุ่งขึ้นหลากหลายสีเลย อย่างถ้าเป็น Enzyme Activity นะคะ ก็เห็นว่าการทำงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างในส่วนของสีฟ้า หรือจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เราจะเห็นเลยนะคะว่าเรื่องของเอ่อกระบวนการนะคะในการการคายน้ำดูดน้ำเนี่ยก็จะมีความ เพิ่มเติมมากขึ้น จุลินทรีย์รานะคะก็จะเห็นว่าเจริญในสภาวะที่มีปริมาณ เอ ดับเบิลยู น้อยได้ดีนะคะ ส่วนในสภาวะที่มี เอ ดับเบิลยู สูงๆนะคะก็แบคทีเรียเนี่ยจะชอบรองลงมาก็จะเป็นยีสต์ แล้วอีก สองส่วนนะคะจะเป็นในส่วนของเอ่อตัวปฏิกิริยาเมลลาด แล้วก็ในส่วนของ lipid oxidation หรือการที่ทำให้เกิดกลิ่นหืน นะคะก็จะเห็นว่าจะลดลง ในช่วงที่มีปริมาณน้ำเยอะนะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยด้วยตัวของเขาเองก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสุดท้ายก็จะเกิดการเสื่อมเสีย โดยตัวที่ช่วยทำให้เกิดการเสื่อมเสียแล้ววัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยย่อยสลายหายไปนั่นก็คือจุลินทรีย์ ดังนั้นจุลินทรีย์จึงมีบทบาทกับอายุการเก็บของอาหารนะคะที่ที่ชัดเจนมากๆและในวิธีการนะคะง่ายๆเนี่ยที่ ในเรื่องของการแปรรูปอาหารหรือเราทำอาหารเองนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็พอที่จะใช้หลักอันเนี้ยในการยืดอายุการเก็บของอาหารของเราได้นั่นก็คือเรื่องของการควบคุมความชื้นนะคะแล้วก็ควบคุมค่าความเป็นกรดด่างหรือค่า พี เอช โดยในส่วนของอาหารเราลองสังเกตนะคะอาหารที่มีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่มีอายุการเก็บที่นานกว่าอาหารที่รสชาติ เอ่อไม่เปรี้ยวมากนะคะออกจะจืดๆหน่อยหรือออกจะเป็นกลางๆนะคะ โดยที่สภาวะนะคะที่เอามาใช้ในการแปรรูปอาหารเชิงอุตสาหกรรมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้า พี เอช น้อยกว่า สี่จุดหก นะคะก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้อาหารเนี่ยมีอายุการเก็บที่นานขึ้นเพราะที่สภาวะ พี เอช น้อยกว่า สี่จุดหก เนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะเพราะว่ามีสภาพเนี่ยความเป็นกรดที่ มากจนเกินไปจนทำให้จุลินทรีย์เนี่ยแล้วก็เอนไซม์ต่างๆเนี่ยไม่ไม่ได้ทำงาน ส่วนปริมาณความชื้นนะคะในอาหารปริมาณน้ำอิสระนะคะถ้าน้อยกว่า ศูนย์จุดแปดห้า นะคะก็จะเป็นปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการที่ให้จุลินทรีย์เอาไปใช้ในการเจริญเติบโต ดังนั้นลักษณะแบบนี้นะคะก็มักที่จะใช้ในการ ปรับ ให้ผลิตภัณฑ์อาหารนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงนี้จะได้ยืดอายุการเก็บให้ได้นานๆนะคะ โดยวิธีอื่นนะคะก็จะมีนะคะ เช่นเดียวกัน เราก็จะทำการใช้ เทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้นในการยืดอายุการเก็บของอาหารเนี่ยไม่ใช่ใช้แค่ การควบคุมค่า พี เอช การควบคุม เอ ดับเบิลยู นะคะเราอาจจะใช้ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะใช้ในเรื่องของอุณหภูมิ หลายๆอย่างเนี่ยเข้าช่วยนะคะอย่างเป็นวิธีที่เราเรียกว่าเป็น เทคนิคแบบ Hurdle Technology คือใช้วิธีการในการช่วยนะคะยืดอายุการเก็บของอาหารเนี่ยหลากหลายวิธีโดยแต่ละวิธีเนี่ยเป็นวิธีที่ไม่ได้ใช้ในระดับรุนแรงอย่างเราจะเห็นว่าถ้าเราจะยืดอายุการเก็บของอาหารแต่เราอยากใช้ พี เอช น้อยกว่า สี่จุดหก อาหารเนี่ยจะเปรี้ยวมาก อาหาร เกือบทุกชนิด ไม่ไม่ไม่ได้ต้องการความเปรี้ยวทุกชนิดใช่ไหมคะอาหารบางอย่างเนี่ย ตาม nature ของเขาแล้วเนี่ยต้องมีรสชาติไม่เปรี้ยวแต่ถ้าเราอยากเก็บได้นานเราก็ต้องให้ พี เอช น้อยกว่า สี่จุดหก แบบนี้จะทำยังไงเราอาจจะต้องใช้วิธี อื่นนะคะเข้ามาช่วยเพิ่มเติมโดยที่ไม่ต้องทำให้ พี เอช น้อยกว่า สี่จุดหก ก็ได้อาจจะใช้ พี เอช มากกว่า สี่จุดหก นะคะแล้วก็ใช้เรื่องของ ตัว บรรจุภัณฑ์นะคะหรือการเติมเกลือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาช่วยเพื่อให้อาหารนั้นเนี่ยออกมาเป็นที่ยอมรับกับผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดค่ะ